สวัสดีค่ะคุณพ่อไสวค่ะ
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณพ่อไสวครับ
อืม
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่สองค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์2567เนาะค่ะ
ครับ
อืม
คุณพ่อฝันมื้อใดคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนสิ
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะ
เออ เมื่อคืนวันศีลซั่นเด้ก็
อืม
ค่ะ
อืม
คุณพ่อฝันจั่งใดน้อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ก็ยังว่าฝันว่า เห็นป้ายังว่าไปนอน อืม กับอันนั้นคันว่าเมียคันบ่แม่นเมีย มันไปนำเด็กน้อยกำลังขึ้นนี่ล่ะกำลังขึ้นเช้า
ค่ะ
บาดไปนอนอยู่ในเถียงบ่แม่นในเรือนเดะนอนอยู่ในเถียงเขา
ค่ะ
บาดนี้น้ำมันไหลมาบาดป้าปป้าสูตรตัวนั้นตัวบักใหญ่หนึ่งแลนมามาอันนั้น มาดูทางหลังเฮาเฮาก็เลยจับเอา โอ้ตัวป้าสูตรแม่บักใหญ่หนึ่งตัวนี่ว่า
ค่ะ
พอดีเฮาก็เลยเอาให้ ให้ผู้ใดดอกผู้หนึ่งอีกนั่นเอาเอาไว้แน่ตัวว่าป้าตัวนี้ตัวป้าสูตรแม่บักใหญ่
ค่ะ
เห็นจับเต็มมือเต็มตีนในป่าตัวนั้น แต่ว่าเลขบ่จะว่าว่าอยู่นี่
เอาปลานี่ให้กับอีกคนหนึ่งบ่คะ
อืม อืม
แต่บ่รู้จักกันบ่คะคุณพ่อ
บ่ บาดนี้ก็ออกจากหันไปก็ไปเห็นเรือคนขี่เรือสองคนเพิ่นสิขวมไปพุ่นเฮานำทางไปพไปไปสุดทางห้วยพอดีมีแต่น้ำไหลอยู่ย้อยๆอยู่
อืม
พอดีเฮาเหลียวไปเห็นแต่เฮือนเพิ่นควักมือขึ้นมาใส่อีนายหนึ่งนั่งในเฮือนเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้ยไปบ่ได้เด้อตัวว่าเฮือบ่มารับบ่มาสิได้ก็เลยหูเมื่อบาดนี้เท่านั้นล่ะเท่านั้นก็คือสิมันเลขบนโอ้เลขล่างก็บ่จักแล้วล่ะ
อืม
อืม ครับ
แต่ว่าตัวนี้เลขบนนั่นล่ะเอาว่าปลามันเป็นแปด
ค่ะ
อืมปลาตัวหนึ่งก็เป็นหนึ่งบาดนี้ปลาสูตรสูตรก็สี่สี่หนึ่งแปดบ่เว้ยแต่ว่าเฮาว่าอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
อืม 418 เนาะค่ะ
อืมอืมอืม
คุณพ่อให้มาค่ะ
อืม
สามตัวค่ะ
งามขนาดได้ป้าแม่บักใหญ่กำจะแหนนพี่
พระสูตรว่าติ
อืม
เออ
ครับ
ปลาสูตร
บานสองตัวเหรอคะคุณพ่อ
ปลาตัวหนึ่ง แต่ว่าเฮานั่นสองคนไปนอนอยู่ในอันนั้นนั่นนอนอยู่ในเถียงเขานั่น
ครับ
เลาะพังห้วยโพดว่าน้ำมันไหล มันก็บ่ไหลมาฮอดดอกป้ามันหั้นจักมาแต่ไสนอนโลกก็เต็งเอาโลดได้เดือนนี้โตบักใหญ่หนึ่ง
อืม นอนนี่นอนกับผู้สาวบ่คะ
นี่คึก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  เออ
แต่ว่าบ่แม่นเมียเจ้าของ
บ่
เป็นผู้สาว สาวส่ำน้อยบ่คุณพ่อ
อืมสาวจำน้อย แต่ว่าเฮาก็เลยเอาป้าให้คือจังแม่มันนั่นล่ะ
คือจั่งแม่ผู้สาว
เอาเอาไว้แน่เฮาว่าเออ เอาเอาไว้แน่เฮาว่า
อืม ค่ะ
จั่งว่า ก็เลยออกจากหั้นมาก็เลย ออกจากเถียงพากันย่างไปย่างไปว่าไปฮอดสุดทางพอดีห้วยบักใหญ่หนึ่งมีแต่น้ำไหลอยู่ยาวๆจะได้กูสิขวมไปได้ไปเห็นเรือเฒ่านั้นใกล้เติบแล้วเลาขี่จนสิฮอดเรือนเลาแล้วพายไปนั่น
ค่ะ
ก็พอดีรู้เมื่อ
อืม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้กลับมารับแม่นบ่คุณพ่อ
บ่
อืม แต่ว่าก็ฝันเห็นเรือนำ
เออตัวนั้นก็สิประมาณ25 26นี่ล่ะคันเป็น
อืม
อืม
2526 จั่งใดคือว่า 2526 คุณพ่อ
คนสองคนเด้ขี่เรือ
โอ้ คนสองคนขี่เรือ
อืม
อืม
เรือนี่ก็ตีเป็นห้าตีเป็นหกแม่นบ่คะ
เออนั่นแหละสองตัว
อืม ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาสองตัวเนาะค่ะสองห้ากับสองหกค่ะ
เออ
ส่วนสามตัวคุณพ่อให้ตัวใดคะสามตัว
ไอ้418
สี่หนึ่งแปดเนาะค่ะ
418 ครับ
เป็นเลขสาม
อืม
อืม
ตัวค่ะ
เลขสามตัว
ตัวนี้ตีจากฝันช่วงแรกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ฝันเห็นปลา
นอนเต็งป่า
อืม
มันสิเป็น181บ่รึ118บ่จังว่านอนนอนมันก็เป็นหนึ่งแต่ว่าคนสุดสองคน
ครับ
ผู้สาวนอนทางนั้นเรานอนนี้
ครับ
อืม
เรากำลังนอนลง นอนลงพอดีหลัง ไปเต็งป่าอิหยังล่ะว่าดิ้นดึกๆบ่เบิ่งโอ้ยปลาตัวบักใหญ่ก็จับยกขึ้นมา
ครับ อือ
ประสูติใหญ่บ่คะ
เออปลาสูตรใหญ่
นอนเรียงกันเลยบ่ครับคุณพ่อ
เออ เออ
กับผู้สาวนั่นน่ะ
เออ
นอนเรียงกัน ผู้ชายตีเป็นเท่าใดสาวหนิง
ผู้ชายนี่น้ำห้าน้ำหกค่ะ
น้ำห้าน้ำหก ผู้หญิงก็น้ำสี่
อืม
ปลาก็น้ำแปด
สี่สามนี่
เอาตัวเลขที่คุณพ่อ
โอ้ยบ่เอาตัว
เนาะ
เพิ่นตีให้
ใกล้
ครับ
เนาะค่ะ
ๆมันยาวโพด เอาตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
อาจสิตีไปหลายตัวก็จะหลายตัวไปเรื่อยเนาะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เอาตัวคุณพ่อที่เพิ่นให้มา
อืม 418นี่แหละ
ครับแต่ถ้า
อืมสี่หนึ่งแปดเนาะค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าถ้า FC เพิ่นอยากตีเพิ่มก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ก็ให้เพิ่นตีเอาเพราะว่าความฝันก็เต็
แต่ว่าป้าน่ะเรายื่นให้คนเขาสิเอาเลขให้คนก็บ่จักบ่รู้
ครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
ป้าน่ะเอายื่นให้เขาก็รับเอาอยู่ป้านั่น
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แสดงว่าปลานี่แม่นไปแล้วบ่คุณพ่อ
ก็พอดี
ให้เขาไปแล้ว
อืม
ครับ อันเป็นแนวทางของคุณพ่อเนาะครับ
ให้แม่ผู้สาวนั่นแหละเพิ่นเอาเอาไปไว้แหน่ตัวเพิ่นว่าเฮาเฮา
อืม ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะเว้าเอาไปไว้แหน่ป้านี่
ครับ
มันนอนเต็งอยู่นี่โตบักใหญ่หนึ่งว่าโอ้ยประสูติบ่ใหญ่กำจนแน่นแต่ละเต็มมือติ
ครับ ครับ ถ้า FC เพิ่นอยากตีเพิ่มก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ให้เพิ่นตีเอา เพราะว่าแต่ละความฝันแต่ละคนก็ตีความฝันบ่คือกันเนาะครับ
อืม
คุณพ่อเพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขมาแล้วครับ ก็จับตัวเลขของคุณพ่อเนาะครับเนาะไปเลยครับ
ค่ะ คุณพ่อฝันว่าคุณพ่อเอาปลาให้เพิ่นเนาะค่ะ
อืม
อาจสิหมายความว่าคุณพ่อฝันคุณพ่อได้ตัวเลขแล้ว คุณพ่อก็เอาให้กับ FC เนาะค่ะ แบ่งปันให้กับ FC ทุกคนค่ะ
อืม นั่นล่ะ
ให้มีโชคมีลาภกับพ่อไสวเบิดสุผู้สุคนในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นี่เนาะค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแหล้วก็ฝันเท่านั้นติล่ะ
ค่ะบ่มีเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ครับก็ฝากเนาะครับเนาะฝาก ฝาก FC
เคยมาบอกวันศีลยังว่าศีลคุเทื่อ
ครับ อืม
เมื่อคืนแห่งศีลเพ่งสำผู้ดีมาประมาณตีสาม
ครับ แสดงว่า แสดงว่าแม่นที่คันมื้อคืนนี่เนาะฝันวัน
อืม
เออ
ศีลวันพระครับผม
อืม
ครับก็ขอฝากเนาะครับเนาะฝาก FC และท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะที่ได้เห็นคลิปนี้เนาะครับเนาะคลิปนี้บ่าวทองพูนกับสาวหนิงเฮ็ดคลิปทาง YouTube เนาะครับเนาะบ่ได้เฮ็ดเป็นช่องทางอื่นครับผมเฮ็ดเฉพาะช่อง YouTube ช่องทางเดียวครับผมบ่มีช่องทางอื่นเนาะครับเนาะฝาก FC ติดตามทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะช่องทางอื่นบ่แม่นเนาะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อไสวหลายๆเนาะค่ะ ที่คุณพ่อบ่แพงตัวเลขค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะขอบคุณคุณพ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อไสวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อไสวในคลิปที่สองครับผม ของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะครับเนาะคลิปที่สองของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567ครับผม คลิปที่สองของพ่อไสวเพิ่นให้ตัวเลขมา418 418ครับผม25 25 26 26ครับผม แล้วก็มี96กับ70ครับผมอายุเลขอายุของคุณพ่อนะครับเนาะ69อย่าง70ครับผม ส่วน 418เนี่ยตีจากความฝันที่ปลามาแลนชนหลังครับผมชนหลังมาตำหลังของคุณพ่อเนาะครับเนาะส่วน 2526 ก็ตีจากความฝันที่สองที่ฝันเห็นคนขี่เรือเนาะครับสองความฝันในขึ้นเดียวครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของคุณพ่อไสวในคลิปนี้ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกับตัวเลขของคุณพ่อไสวของเฮาครับผมครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนขอลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ